โอ้สวัสดีครับนิวซิครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาดูครับกับหุ่นที่เคยนะครับเคยได้ชื่อว่าเป็นหุ่นที่โกงที่สุดในจักรวาล ยู ซี ครับกับเจ้านี่เลยครับ Victory ทู Gundam นะครับผมซึ่งอันนี้ครับก็จะเป็นในรูปแบบของหุ่น sd Gundam เนอะที่ออกมานะครับตอนที่ sd Gundam G Generation Zero วางจำหน่ายนะครับเป็นเกมผมจำไม่ได้ว่าเครื่องอะไรเนอะซึ่งตอนนี้ครับบอกว่าออกมานานแล้วนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะตามที่เขียนอยู่บนกล่อง ซึ่งนะครับว่าเป็นโมเก่าที่บันไดเนี่ยได้ทำการ reproduct ออกมานะครับจากสำหรับตรงนี้เนอะซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ครับต้องบอกว่าให้ชิ้นส่วนมาครับเยอะมากๆพวกนี้คือ กล่องกล่องเดียวครับเราสามารถแปลงร่างเป็น วี ทู ได้ทุกร่างเลย Assault ก็ได้ Buster ก็ได้ Assault Buster ก็ได้ครับอาวุธก็ให้มาครบแปลงร่างเป็น Core Fighter เด็กครับบอกว่าคุ้มค่าจริงนะครับกับกล่องนี้ แต่ว่าต้องเตือนอย่างหนึ่งก่อนว่าเนื่องจากกล่องเนี่ยครับเป็นหุ่นที่เก่ามากนะครับแล้วก็ ตัวแผงยังเป็นแผงเดิมอยู่ การฉีดพลาสติกก็ยังเป็นการฉีดพลาสติกแบบเดิมอยู่ เพราะฉะนั้น หลายๆส่วนในตัวนี้ครับต้องบอกว่าเปราะมากเลยนะ ผมทำหักไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ซ่อมเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นครับบางอย่างบางลูกเล่น ผมอาจจะไม่ได้ทำในวิดีโอนี้ หรือบางลูกเล่นครับผมอาจจะไม่ได้โชว์ให้เห็นเลยนะ เพราะฉะนั้นยังไงก็เรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับกับ sd v ทู Gundam ครับผมโอเคก่อนอื่นมาที่กล่องกันก่อนนะครับ กล่องครับอย่างที่บอกไปครับมาตอน sd Gundam Generation Zero ขายเนอะซึ่งก็เป็นภาคที่เก่ามาแล้วครับประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ซึ่งภาคล่าสุดอย่างภาค Cross เนี่ยก็เพิ่งออกตอนปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมจะไม่ผิดนะอ่าหน้าหุ่นครับอย่างที่เขียนไว้ครับ v ทู Gundam นะครับ เป็นชื่อย่อมาจาก Victory ทู Gundam นะครับอ่าไม่ใช่ V คนละตัวกับ วี ทู ของ Hiroto นะครับ โดยที่ตัวนี้ครับอ่าก็จะเห็นว่าเป็นหุ่นที่หน้าตาบ้านๆนะครับ แต่ว่าติดอาวุธเต็มตัวเลย แล้วก็จะมีปีกแสงเป็นอาวุธพิเศษของเขานะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปครับ ในอดีตเคยเป็นหุ่นที่ขี้โกงที่สุดนะครับในยุคจักรวาล ยู ซี เลยนะครับ เพราะปีกแสงอันนี้เลยอ่าซึ่งข้างๆกล่องครับก็บอกว่า นี่ครับตอนนั้นภาคเกมภาค G Generation Zero นะอันนี้ผมจะไม่ผิดออกมาตอนใช่ครับ ตอนวิงวิงมาแล้ว เอฟ เก้าสิบเอ็ด มาแล้วนะครับอ่าเพราะงั้นก็น่าจะปี หนึ่งเก้ากว่าๆนะครับผมอ่าโอเคครับผมอ่าส่วนข้างๆครับก็นี่นะครับอย่างที่บอกไปครับรวมร่างเป็น Assault Buster ได้นะครับก็คือโหมดสุดยอดนะครับแล้วก็เป็นโหมดธรรมดาได้ครับติดอาวุธสองอย่างคือ Beam Rifle แล้วก็ Beam Shield นะครับแล้วก็อันนี้ครับจุดนี้จะเป็นจุดที่ผมไม่ได้จะไม่โชว์ในวันนี้นะครับก็คือเราจะสามารถประกอบเป็นยานได้ สาม รูปแบบนะครับผม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะเป็น Core Fighter นะครับแล้วก็อ่าอัพ มันจะเป็นเหมือนกับส่วนบนกับส่วนล่าง fighter สองอันนี้นะครับผมแล้วก็ในกล่องครับอาวุธทุกอย่างครบครับมี Mega Launcher ของร่าง Assault โล่ร่าง Assault Beam Shield Beam Fan Beam Saber แล้วก็ไรเฟิลสองอันนะครับและแน่นอนครับสามารถแปลงร่างไปทั้งโหมด Buster แล้วก็โหมด Assault ได้นะครับเรียกได้ว่า กล่องเดียวก็อยู่แล้วนะครับ คุ้มค่าจริงไม่ต้องซื้อ P Bandai แต่อย่างใดนะครับผมนี่คือข้อดีของกันพลาสมัยก่อนนะครับ โดยที่วันนี้ครับเราจะมาโฟกัสกันในส่วนของตัว วี ทู เพียวๆกันก่อนนะครับ ในส่วนของ part Buster กับ part Assault เนี่ยเราจะยังไม่ดูกันในวันนี้นะครับอ่าโอเคเพราะเดี๋ยวขอเก็บ part ออกไปก่อนนะครับชึบ ชึบโอเค ถามว่าทำไมผมต้องเก็บเนื่องจากว่า part เนี้ยมันมีบางอย่างที่ต้องซ่อมนะครับโอเคทีนี้ตัวหุ่นหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับผมตึ๊ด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 อ่าจะมีมาให้ก็สองส่วนเพิ่มครับเป็นส่วนของยานนะครับที่เราสามารถนำชิ้นส่วนเนี่ยเข้ามาต่อให้เป็นยานได้เป็นส่วน core fighter บน core fighter ล่างแล้วก็ core fighter กลางนะครับซึ่งอันนี้เราไม่โชว์นะครับเนื่องจากมันเสี่ยงต่อการหักมากในส่วนของหุ่นครับอ่ะดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะอย่างแรกครับ อาวุธก็เป็น beam saber แล้วก็ beam fan นะครับซึ่ง อย่างที่เห็นครับเป็นเทคโนโลยีเก่านะเพราะงั้นการฉีดพลาสติกเนี่ยยังไม่สมบูรณ์จะเห็นว่าตรงนี้มีฟองอากาศตรงกลางนะครับก็คือเป็นข้อเสียของอันเก่าๆแหละแต่ไม่เป็นอะไรมากนะครับผมไม่คิดมากเรื่องนี้แล้วก็ beam fan นะครับซึ่งเป็นอาวุธเฉพาะตัวของ Victory Gundam เลยไม่ถือว่าเป็นของ line Victory Gundam นะทุกตัวจะมี beam fan หมดนะครับซึ่งสามารถใช้เป็นพัดนะครับไว้ตบได้ไว้ฟาดได้ไว้เป็น beam saber ได้แล้วก็ใช้เป็นโล่ได้อีกด้วยนะครับอันนี้คือรวบจำตัวนะครับอ่ะ โอเคครับแล้วก็ beam rifle ให้สองอันครับอันแรกเป็น beam rifle สีฟ้าครับสามารถขยับซ้ายขวาได้นะแต่ไม่ได้แปลว่าหุ่นจะสามารถทำท่าจับสองมือได้นะครับเนื่องจากแขนขยับไม่ได้อ่าแล้วก็ beam rifle เองครับอันสีทองซึ่งสีทองนี่ครับจะให้กระสุนมาทั้งหมดสี่นัดเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปแบบนี้ครับชึบ ตรงนี้จะมีสปริงอยู่จะเห็นว่ามันไม่ค่อยดีหรอกแต่ก็คือเราสามารถยิงกระสุนออกมาได้ นะครับแต่ว่าแน่นอนครับ ไม่ได้ไกลอะไรมานะครับเดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วกันอันนั้นโดยที่ให้กระสุนมาทั้งหมดสี่นัดนะครับผมแล้วก็ปืนหนึ่งอันอ่าแบบนี้นะแล้วก็ถัดไปครับอาวุธที่จะให้มาก็จะเป็นนี่ครับ beam shield นะครับซึ่งตัวของ วี ทู เนี่ยพัฒนารุ่น Beam Shield ต่อมาจาก เอฟ เก้าสิบเอ็ด ครับเพราะฉะนั้น Beam Shield ของตัว วี ทู เนี่ยเลยแข็งมากๆนะครับแล้วก็สามารถป้องกัน beam ได้เยอะมากๆเลยนะครับอ่าแต่ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่โหดที่สุดครับส่วนที่โหดที่สุดคือ part สองอันนี้ครับอันนี้คือปีกแสงที่มาจาก Minority Drive นะครับ Minority Drive เนี่ยถูกพัฒนาครั้งแรกนะครับในภาค เอฟ เก้าสิบเอ็ด เอาไปติดกับยานแม่ผมจำชื่อยานไม่ได้แล้วน่าจะเป็น Crossbone Vanguard อ่าใช่ Crossbone Vanguard นะครับโดยที่หลักๆว่าตัวเนี้ยจะเอาไว้เอาไว้สำหรับเหมือนกับแค่ให้บินเร็วๆเฉยๆแต่ว่าพอไปมาครับเนื่องจากว่าพอจะบินเนี่ยมันจะต้องใช้แรงขับเคลื่อนที่สูงมากๆทำให้ beam wing ที่กางออกมาเนี่ยครับมันรุนแรงมากๆขนาดสามารถใช้ตัด mobile suit หรือตัดยานแม่ได้เลยหรือยังสามารถใช้เป็นโล่ได้ด้วยนะครับนี่คือความสามารถที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนจนกระทั่งภาค วี ทู นะครับผมอ่านี่คือเอา part นี้เนอะซึ่ง ถ้าเกิดเป็นหนึ่งต่อสี่สิบสี่หรือเป็น เอ็ม จี เนี่ยครับ part นี้จะเป็น part P Bandai นะครับแต่เพราะว่าอันนี้เป็น SD แล้วก็เก่าด้วยครับ part นี้ก็เลยแถมมาให้เลยนะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะที่ส่วนตัวหุ่นครับส่วนตัวหุ่นมาดูใกล้ๆกันต้องบอกว่าเนื่องจากมันเก่าแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างรายละเอียดจะค่อนข้างธรรมดามากๆนะครับก็คือไม่มีอะไรเลยแทบไม่มีเลยชิ้นส่วนถามว่าขยับได้ไหมหัวขยับได้ครับขยับได้นิดนึงแขนหมุนได้นะครับขึ้นลงได้ระดับหนึ่งนะครับขยับข้อศอกได้เล็กน้อยครับแต่ว่าแน่นอนขยับไปก็ไม่ได้อะไรนะครับเอวหมุนได้นะครับนิดนึงขาขยับได้ครับปีก ขยับเข้าออกได้นิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าปีกอันนี้ผมหักไปแล้วนะ ต้องบอกว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันบางมากจนกระทั่งผมแค่ดึงปีกปุ๊บออกมาปีกกระชากออกหลุดเลยนะครับ แต่ซ่อมเรียบร้อยแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่า ซึ่งโดยรวมครับหุ่นถือว่าถอดมาได้ค่อนข้างดีนะ ชิ้นส่วนแน่น ชิ้นส่วนไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นถือว่าเป็นข้อดีในข้อเสียนะครับ ก็คือเนื่องจากพลาสติกเนี่ยมันบางใช่ไหมครับ ถ้าเวลาเราหั่นชิ้นส่วนออกนะครับ หรือเวลาเจียให้ชิ้นส่วนมันเรียบเนี่ยครับ เราสามารถนำตะไบปื้ดทีเดียวหลุดได้เลย โดยที่ไม่ต้องค่อยๆฝน หรือทำให้ไม่ต้องแบบหั่นลึกเกินไปนะครับ นี่คือข้อดีของหุ่นตัวนี้ อืมโอเคครับผม ซึ่ง เอส ดี เก่าๆนะครับ มันจะมากับลูกเล่นที่ตัวปกติไม่มีนะครับ อย่างของ วี ทู ครับ ลูกเล่นจะอยู่ที่หลังหัวครับ ตรงนี้จะเป็นเห็นว่าเป็นผ้าสีทองเนี่ย เราดันขึ้นมาแบบนี้ครับ ชุบ จะเห็นว่าตรงนี้ครับจะเป็น หน้ากากนะครับ ลงมาปิดเป็นกล้องสำหรับเล็งครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยในเรื่องไม่มีนะครับ ในเรื่องจะเป็นจะเป็นแค่ตาธรรมดาไว้เลยจริงๆ แต่อันนี้คือเป็นอาวุธพิเศษที่มาให้กับ sd กันดั้มเฉยๆนะครับ อ่า นี่คือลูกเล่นเพิ่มเล็กน้อย โอเคครับผม ที่เรามาถืออาวุธกันดีกว่าครับ อย่างแรกอาวุธที่เราสามารถถือได้ครับก็คือปืน อันนี้ก็คือใส่ที่มือได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ถือไปได้ตรงๆ ยิงปิ้วๆได้นะครับ แล้วก็อันถัดไปครับ ตรงนี้มีเดือยเนอะ เราสามารถนำ beam shield มาใส่เข้าไปได้ นะครับ ชุบ แบบนี้ อ่า แบบนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น วี ทู แบบปกตินะครับ คือกาง beam shield แล้วก็ใช้ปืนไรเฟิลยิง อันนี้คือแบบธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โดยที่ beam rifle ของ วี ทู ครับ สามารถยิงได้สองแบบ แบบแรกคือ beam rifle ธรรมดาครับ แบบที่สองคือ grenade launcher นะครับ จริงๆ คือมันจะมีอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่า sd กันดั้มเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาด้วยนะครับ อ่า นี่คือข้อเสียเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่า แล้วก็อาวุธครับ ตัว saber สามารถถือได้เลย อย่างเช่น beam fan ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ถอดออกเนอะ ตัว beam saber ครับ แน่นอนว่าก็สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ สามารถ action ได้เล็กน้อยครับ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหม มันก็โอเคในฐานะ sd Gundam เก่านะครับผม ประมาณนี้นะ อ่า โอเค ทีนี้แน่นอนอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ ตัว Maitoki Drive เนี่ย หรือที่ในเรื่องเรียกว่า Hikari no Tsubasa หรือปีกแห่งแสงเนี่ยครับ คืออาวุธสุดยอด ซึ่งวิธีการใส่ครับ ต้องระวังเล็กน้อย แล้วผมจะใส่ครั้งเดียว จะไม่ถอดแล้วนะ ก็คือผมจะต้องค่อยๆยิงปีกออกมาทั้งสองข้าง นะครับ โอเค หนึ่งข้าง จุ๊บ สองข้าง โอเค เสร็จปุ๊บ ตรงปีกตรงนี้ครับ ผมจะกางมันออก ชึบ แล้วก็นำ part นี้ ใส่เข้าไป แบบนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็เราจะไม่ดึงมันออกแล้วนะครับ เนื่องจากป้องกันการหักของชิ้นส่วน อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ ชึบ ใส่เข้าไป เท่านี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยการใส่ปีกนะครับ แล้วก็สวมมันกลับ กางออกเล็กน้อย สวมมันกลับ กางออกเล็กน้อยครับ เท่านี้ครับ วี ทู ในโหมดฮิคาริโนะซึบาสะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ซึ่งในโหมดนี้ครับ วี ทู ของเราเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นก็คือ จะมี แรงขับเคลื่อนที่สูงมาก คือสามารถบินได้ครับ คือสามารถบินเป็นจ่าฝูงได้เลยนะ ในการบิน ก็คือถ้าเกิดมีบลูสุดบินตามหลังเนี่ย วี ทู ของเราสามารถบินนำหน้าได้นะครับ แล้วก็ปีกนี่ครับสามารถใช้ฟันเป็น saber ได้นะครับ สามารถใช้ป้องกัน beam ได้นะครับ หลายอย่างมากๆได้รับอเนกประสงค์มากนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สุดยอดครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตอนที่อุซโซครับ คนขับเนี่ย พลัง New Type ขึ้นเป็นขั้นสุดยอดครับ ก็คือเขาอะครับสามารถควบคุม beam ข้างหลังเนี่ยครับให้มันหักเหได้ ควบคุมให้มันแบบหักเหมากันเป็นโล่หักเหมาฟันเป็นดาบอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ นั่นคือท่าสุดยอดที่แรงมากๆนะครับ แล้วก็อย่างในท่าไม้ตายในเกมเนี่ยครับจะเป็นท่าที่ วี ทู ครับบินเข้าไป แล้วก็ใช้ฝ่าขึ้นจากนั้นก็คือเอาปีกนะครับปั่นอีกฝ่ายรัวๆแล้วก็กระแทกใส่ข้างหลังตุ้มหนึ่งทีนะครับ อันนั้นจะเป็นท่าไม้ตายในในภาค Maxi Boost On นะครับผมซึ่งบอกว่าเป็นท่าเท่มากๆนะครับผม แล้วรวมถึงมือตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ คือถ้าเกิดถามว่าบางคนอ่ะเฮ้ยปีกมันเล็กไปหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยเล็กนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดหุ่นตัวนี้ปีกมันใหญ่กว่านี้ครับมันจะยืนไม่อยู่แล้วแหละ เพราะงั้นปีกแค่นี้ผมรู้สึกว่าโอเคละถือว่าดีมากนะครับ และแน่นอนว่าอย่างที่บอกครับชิ้นส่วนให้มาเยอะมาก เพราะงั้นที่ถามว่าคุ้มแบบคุ้มสุดๆเลยนะครับ อ่า โอเคครับนี่แหละครับก็คือ วี ทู Gundam นะครับในรูปแบบของ SD ที่ออกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ และนี่ก็จะเป็น part หนึ่งของวิดีโอนี้ครับ เนื่องจาก part ถัดไปครับ เราจะมาติดเกาะคือเกาะ Assault เกาะ Buster ให้ดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดติดเกาะแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ รวมถึงเกาะหน้าสุดยอดด้วยก็คือ Assault Buster นะครับผมอ่าซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปกับเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย